หนึ่งเรื่องที่บอกว่าเป็นกระแสมากเลยนะคะสำหรับเหตุฆาตกรรมเนาะอืม
ใช่ครับ ฆาตกรรม เอารถแล้วก็ไปชิงทองอืม
ใช่ แล้วก็ยิงคนขับแกร็บเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วก็เอารถของคนขับแกร็บเนี่ยไปชิงทอง
เสียชีวิต ใช่แล้ว
หลังจากนั้นก็เอารถมาทิ้งไว้แล้วตัวก็หลบหนีไปนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ตอนนี้ก็ถูกตำรวจจับได้แล้วนะคะ ซึ่งเราก็มีความคืบหน้ามานะคะ โดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้มีการเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ จากเหตุฆาตกรรมชิงรถไปก่อเหตุชิงทอง ที่บ้านช่อแลหมู่ที่หนึ่งตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ นายอำเภอแม่แตง นายกเทศบาลเมืองแกนพัฒนาและประธานชุมชน ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวของว่าที่ร้อยโทสุเทพชัยนันตา ผู้เสียชีวิตจากเหตุฆาตกรรม ที่ถูกคนร้ายชิงรถไปก่อเหตุชิงทองกลางห้างดังในเมืองเชียงใหม่ เมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับได้มอบสิ่งของและก็เงินช่วยเหลือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้แสดงความห่วงใยมายังครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยครับและหลังจากนี้ทางจังหวัดจะมีการประสานกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อพิจารณาให้เงินช่วยเหลือค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญาเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่อไปนะครับ